ชั้นมัธยมศึกษาปีที่1นะคะว่าเราจะมาเรียนวิชาประวัติศาสตร์นะคะ เรื่องสมัยก่อนสุโขทัยในดินแดนไทยนะคะ เรื่องราวก่อนประวัติศาสตร์ในดินแดนไทยนะคะ หลักเกณฑ์การแบ่งยุคก่อนประวัติศาสตร์ในประเทศไทย สมัยประวัติศาสตร์ในดินแดนของเรานะคะ เมื่อประมาณพุทธศักราช 1180 เนี่ยมาถึงปัจจุบันน่ะถือว่าอายุไม่ถึง 1,400 ปี ถือว่าสั้นมากนะคะ ถ้าเทียบกับมนุษย์ที่ตั้งถิ่นฐานในดินแดนประเทศไทยนะคะ แล้วก่อนที่มนุษย์ในประเทศไทยน่ะจะรู้จักใช้หนังสือก็ยาวนานมากนะคะ ประมาณ 700,000 ปีนะคะ เรียกว่าสมัยก่อนประวัติศาสตร์ มีหลักเกณฑ์การแบ่งยุคสมัยเพื่อให้ชัดเจนและก็ให้ง่ายแก่การทำความเข้าใจนะคะ ให้ตรงกันแบ่งออกเป็น2ประเภทนะคะ ดูนะคะ ประเภทที่1แบ่งตามเทคโนโลยีการทำเครื่องมือเครื่องใช้ นะคะ เอาเครื่องมือเครื่องใช้มาแบ่งยุคนะคะมาแบ่งยุค ในการที่เราจะทราบว่ายุคอะไรบ้าง 2 แบ่งตามลักษณะการดำรงชีวิตของผู้คน คือยุคหินเก่ากับยุคหินใหม่ นะคะ มาดู การขยายตัวของมนุษย์ในสุวรรณภูมิ สุวรรณภูมิน่ะเป็นชื่อเดิมของดินแดนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สมัยก่อนเขาไม่ได้เรียกว่าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่เขาจะเรียกว่าดินแดนสุวรรณภูมินะคะ เหมือนถ้าโซนอินเดียก็จะเป็นชมพูทวีปอย่างเงี้ย เข้าใจไหมคะ หรือโดยเฉพาะดินแดนที่เป็นประเทศไทย สุวรรณภูมิแปลว่าดินแดนแห่งทองคำ หมายถึงดินแดนที่มีความอุดมสมบูรณ์มากเหมาะแก่การตั้งหลักแหล่งชุมชนนะคะ การขยายตัวของชุมชนในสุวรรณภูมิมีลักษณะคล้ายกับการขยายตัวของชุมชนอื่นๆ คือสมัยก่อนประวัติศาสตร์เนี่ยดินแดนหลายแห่งมีกลุ่มชนเล็กๆอาศัยอยู่ เมื่อบริเวณนั้นมันไม่สมบูรณ์ใช่ไหมคะ มันไม่มีความอุดมสมบูรณ์ ก็ย้ายแหล่งหาอาหารใหม่อยู่งั้นน่ะนะคะ จึงเกิดการขยายชุมชนนะคะ ขยายไปขยายมาก็คือเป็นชุมชนขนาดใหญ่นะคะ มาดูพัฒนาการในภาคต่างๆ มาดูภาคกลางค่ะ ชุมชนยุคหินเก่านะคะ มีถ้ำพระนะคะอำเภอไทรโยค ถ้ำเขาทะลุ ถ้ำเม่น อย่างเงี้ยเป็นต้นเนี่ย ถ้ำพวกนี้นะคะ ในจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ย จะพบเครื่องมือหินนะคะ เป็นเครื่องมือเอาไว้ขุด เอาไว้สับ เอาไว้ตัดนะคะ แล้วก็ขวานที่มีขนาดใหญ่ แล้วก็หนัก ที่เขาค้นพบนะคะ ถ้าชุมชนยุคหินกลาง บ้านหนองนู อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรีเนี่ย จะพบหินใหม่นะคะ เป็นหิน จะพบเครื่องมือหินนะคะ เป็นเครื่องปั้นดินเผาลายขีดนะคะ แล้วก็ขัดมันนะคะ เครื่องมือจะมีปลายแหลม มีเบ็ดตกปลาด้วย และภาชนะดินเผาเป็นลายเชือกทาบ ก็คือเอาเชือกอะค่ะ ไปทาบนะคะ ก็จะเป็นลายเชือกอะลูก เขายังรู้จักให้เกิดลวดลายนะคะ ชุมชนยุคหินใหม่ที่บ้านเก่าอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ จะพบโครงกระดูกมนุษย์ยุคหินใหม่เนี่ยมีขวานหินขัดก็คือหินนี้ขัดแล้วนะคะหินที่ถูกการขัดด้วยเริ่มประยุกต์ใช้ให้มันขัดให้มันแหลมขึ้นนะคะเครื่องประดับทางจากเปลือกหอยแล้วก็ภาชนะดินเผา ชุมชนยุคสำริดที่บ้านโนเหมือนกันอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีนะคะพบหลุมศพจำนวนมากเลยแล้วก็มีดินเผาเนี่ยเคลือบน้ำโคลนสีแดงนะคะรูปทรงคล้ายพานกำไลหินอ่อนกำไลสร้อยสำริดอย่างเงี้ยเริ่มมีตุ้มหูอะไรเงี้ยนะคะที่ทำจากดีบุกนะคะ เริ่มมีสีอุปกรณ์การใช้เริ่มมีสีเริ่มมีการประดับตกแต่งนะคะร่างกายต่อไปชุมชนยุคเหล็กนะคะที่บ้านตาเพชรดอนตาเพชรนะคะอำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรีพบภาชนะดินเผาเครื่องประดับอาวุธและเครื่องมือเครื่องใช้ที่ทำด้วยเหล็กนะคะก็เลยเรียกว่ายุคเหล็กนะคะ ดูภาคเหนือบ้างภาคเหนือยุคหินเก่าเนี่ยที่ถ้ำผีแมนนะคะแม่ฮ่องสอนนะคะจังหวัดแม่ฮ่องสอนพบเครื่องมือหินนะคะใบหอกหินก็คือทำจากหินนะลูกชุมชนยุคหินกลางที่ถ้ำผีแมนเหมือนกันจังหวัดแม่ฮ่องสอนก็พบเครื่องมือหินที่เป็นเครื่องมือขุดสับตัดขนาดใหญ่คล้ายๆกับจังหวัด ชลบุรีเมื่อกี้ใช่ไหม มีสับมีตัดเหมือนกันต่อไปชุมชนยุคหินใหม่กระจายอยู่ตามลุ่มแม่น้ำต่างๆในเขตจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำปางน่านอุตรดิตถ์จะมีเครื่องมือหินใหม่เนี่ยต่อเนื่องไปถึงยุคโลหะเลย ชุมชนยุคสำริดในเขตจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายน่านอุตรดิตถ์เนี่ย ตากลำพูนเนี่ยพบว่ามีการใช้เครื่องมือสำริดนะคะแล้วก็หินขัดเริ่มมีการใช้เอาทองแดงบวกดีบุกใช่ไหมคะเป็นสำริดนะคะมาใช้นะคะต่อไปค่ะ <coughs> ยุคเหล็กนะคะอยู่ตามลุ่มแม่น้ำสายต่างๆในเขตจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่แล้วก็เชียงรายน่านอุตรดิตถ์ลำพูนนะคะเป็นแหล่งชุมชนโบราณที่ใช้เครื่องมือทำจากเหล็กเหมือนกันนะคะก็เลยเป็นยุคเหล็ก ดูภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเราบ้างนะคะชุมชนยุคหินเก่าที่อำเภอเชียงคานจังหวัดเลยนะคะดอนตาลจังหวัดมุกดาหารก็จะเป็นหินกระเทาะที่เป็นเครื่องมือขุดสับตัดนะคะเอาไว้ขุดเอาไว้สับเอาไว้ตัดนะคะทำจากหินชุมชนยุคหินกลางที่เชียงคานจังหวัดเลยนะคะมุกดาหารเงี้ยนะคะหลักฐานเครื่องมือขุดเครื่องมือสับตัดเหมือนกันนะคะต่อเนื่องมาจากยุคหินเก่าเลยนะคะ ชุมชนยุคใหม่หินใหม่ที่บ้านโนนนกทานะคะภูเวียงจังหวัดขอนแก่นพบภาชนะดินเผามีลูกปัดทำจากเปลือกหอยแล้วก็ขวานหินขัดหินสับ ต่อไปชุมชนยุคสำริดนะคะบ้านเชียงหนองหานจังหวัดอุดรธานีภาชนะดินเผานะเริ่ม จะเริ่มเขียนเป็นสีแดง เป็นพื้นนวลแล้วก็มีโครงกระดูกมนุษย์กระดูกสัตว์เนี่ยแล้วก็เครื่องประดับต่างๆจะทำจากลูกปัดนะคะสิ่งของเครื่องใช้จะทำจากหินแล้วก็โลหะนะคะอันนี้จะเจอเยอะมากนะคะที่ อุดรธานีนะคะ ชุมชนยุคเหล็ก เจอที่บ้านเชียงอุดรธานีเหมือนกันนะคะ เป็นเครื่องมือยุค เหล็กและมีการค้นพบแหล่งแร่เหล็กด้วยนะคะ มีแร่เหล็กอยู่ด้วยนะคะในที่นั่น ต่อไปภาคใต้ ชุมชนหินเก่าที่ถ้ำหลังโรงเรียนทับปริกอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ พบเครื่องมือยุคหินเก่าที่ทำจากเครื่องมือขุดสับตัดเหมือนกัน แสดงว่าสมัยก่อนนะคะ หินเนี่ยจะทำจากหินน่ะเอามาทำอะไรบ้าง ก็คือขุดสับตัดนะคะ แค่นั้นเองนะคะ เพื่อเอาไว้ดำรงชีวิตนะคะ ในการหาอาหารนั่นแหละ ชุมชนยุคหินกลางนะคะ แหล่งโบราณคดีบ้านพลีควายอำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลานะคะ พบหินกระเทาะนะคะ เครื่องมือในยุคหินเก่าจะพบขวานหินนะคะ ชุมชนหินใหม่ยุคหินใหม่จังหวัดกระบี่พังงา เป็นดินเผานะคะ แล้วก็มีลักษณะเด่นคือหม้อจะเป็น3ขานะคะ มีขาออกมาเป็น3ขานะคะ พบขวานหินขัดชนิดมีบ่าแล้วก็ไม่มีบ่า มี2แบบด้วย ชุมชนยุคสำริดนะคะ ที่ถ้ำผีหัวโต จังหวัดกระบี่ ในบริเวณอ่าวริมทะเลพบภาพเขียนด้วยสมัยก่อนประวัติศาสตร์เป็นภาพคนสวมชุดยาวนะคะ มีศีรษะมีรูปร่างคล้ายเขาสัตว์ แยกเป็น2แฉก ร่องรอยการก่อตั้งชุมชนบริเวณอ่าวริมทะเลและริมแม่น้ำมีคนไปอยู่ตามเกาะด้วย ต่อไปชุมชนยุคเหล็กอำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่ พบลูกปัดพื้นเมืองจำนวนมาก แล้วก็พบชิ้นส่วนเครื่องมือเหล็กในสภาพสึกกร่อนและชำรุด แสดงว่าใกล้ๆยุคสำริดยุคเหล็กนี้เขาเริ่มมีการประดับตกแต่งตัวเองแล้วนะคะ มาดูการสร้างสรรค์ภูมิปัญญาของมนุษย์ก่อนประวัติศาสตร์ในดินแดนประเทศไทย ปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการสร้างสรรค์นะคะ ภูมิปัญญาของมนุษย์ก่อนประวัติศาสตร์ 1. ทำไมเขาต้องสร้างสรรค์ขึ้นมาทำไมคนเริ่มคิดขึ้นมาพัฒนาขึ้นมา 1. เพราะว่าความต้องการนะคะในความมั่นคงในการดำรงชีวิตนะคะ ประจำวันนะคะ ในเรื่องอะไรบ้าง ปัจจัย 4 <coughs> ได้แก่ อาหารที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่มแล้วก็ยารักษาโรค เพราะว่ามันเป็นปัจจัย4ที่สำคัญนะคะ ถ้าไม่มีถ้าขาดอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ชีวิตเราจะอยู่ลำบากนะคะ หรืออยู่ไม่ได้เลย ต่อไปค่ะ พัฒนาเพื่ออะไร ปรับเพื่ออะไร สภาพภูมิศาสตร์และสิ่งแวดล้อม เช่น การเกิดภัยธรรมชาติ โรคระบาดนะคะ ดังนั้นถ้าเรายังอยู่ที่เดิม ถ้าเราไม่พัฒนาหรือคิดจะแก้ไข เราจะอยู่ในสิ่งแวดล้อมนั้นไม่ได้ ใช่ไหมคะ เราต้องศึกษาสภาพแวดล้อมในบริเวณนั้นๆนะคะ แล้วก็หาวิธีแก้ไขโรคร้ายต่างๆ 3. คติความเชื่อ เช่น ความตาย ความเชื่อในเรื่องวิญญาณเป็นต้นนะคะ มีความเชื่อ เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยยังไม่มีการศึกษาที่ดีใช่ไหมคะ ก็จะเชื่อเรื่องผีสางเทวดานะคะ มาดูค่ะ การสร้างสรรค์ภูมิปัญญาของชุมชนบริเวณก่อนประวัติศาสตร์ มาดูด้านเกษตรกรรมนะคะ ด้านเกษตรกรรมมนุษย์หินใหม่มีการเพาะปลูกแล้วก็ทำไร่เลื่อนลอยนะคะ บางแห่งมีการเพาะปลูกในที่ลุ่ม ขณะเดียวกันก็มีการล่าสัตว์เป็นอาหาร <coughs> แสดงว่าก่อนประวัติศาสตร์เนี่ยก็คือมีการทำการเกษตรแล้วนะคะ แล้วก็ยังมีการหาล่าสัตว์อยู่นะคะ ทีนี้ด้านโลหกรรม รู้จักทำเครื่องมือเอาสำริดหรือเอาเหล็กมาทำแล้วนะคะ รู้จักการถลุงแร่เหล็กนะคะ เอา มาใช้กับปูนขาว หรือวัสดุที่มีหินปูนนะคะ เอามาทำเป็นอุปกรณ์ ด้านหัตถกรรม รู้จักนำเส้นใยจากพืชแล้วก็สัตว์มาทอแล้วนะคะ เริ่มหาเสื้อผ้าใส่แล้วนะคะ จากที่ว่าต้องใช้ใบไม้ปิดปกปิดนะคะ เริ่มรู้จักการทอผืนผ้าหรือใยธรรมชาติต่างๆ ด้านการสร้างที่อยู่อาศัยนะคะ ใช้ถ้ำหรือเพิงผาเป็นที่ป้องกันภัยนะคะ จากสัตว์ป่า แล้วก็เริ่มตั้งถิ่นฐานของมนุษย์นะคะ มีถ้ำนะคะ เป็นที่อยู่อาศัย ด้านการรักษาโรค พบหัวกะโหลกมนุษย์นะคะ ที่มีการเจาะรูกลม นักโบราณสันนิษฐานว่าเป็นวิธีการรักษาโรคปวดศีรษะค่ะ น่ากลัวนะคะ แต่ว่าเขาอาจจะเป็นวิธีการรักษาของเขาในสมัยก่อน มาดูพัฒนาการนะคะ พัฒนาการจากชุมชนมาสู่ โบราณนะคะ มาสู่รัฐโบราณ พัฒนาการคือมาจากอะไรบ้าง ชุมชน จากชุมชนมาเป็นบ้านเมือง บ้านเมืองเป็นแคว้นเป็นรัฐ แล้วสุดท้ายก็เป็นอาณาจักรนะคะ <coughs> รัฐโบราณนะคะ ในดินแดนไทยพัฒนาจากอาณาจักรโบราณในภาคกลางนะคะ มาดูอาณาจักร ธาราวดีนะคะ พุทธศตวรรษที่ 11 ถึง 16 นะคะ เป็นอาณาจักรที่มีหลักฐานแน่นอนแห่งแรกบนพื้นแผ่นดินไทยเลย สันนิษฐานว่ามีศูนย์กลางอยู่ที่จังหวัดนครปฐมนะคะ หลักฐาน เช่น ธรรมจักรศิลา จุลประโทนเจดีย์และฐานอาคารที่วัดพระเมรุนะคะ ทวารวดีได้รับอิทธิพลมาจากอินเดียเลยนะคะ เป็นการปกครองโดยกษัตริย์เป็นใหญ่นะคะ ศาสนาที่นับถือเป็นพราหมณ์ฮินดูและพุทธศาสนานะคะ อ่ะ ต่อไปอาณาจักรละโว อาณาจักรละโวนะคะ พุทธศตวรรษที่ 12 ถึง 16 ถึง 18 นะคะ ในช่วงแรกเนี่ยละโวรับวัฒนธรรมจากอินเดียนะคะ เหมือนกันเลย เหมือนกับทวารวดีเมื่อกี้ แนวคิดเรื่องการปกครองก็ยังเป็นกษัตริย์นะคะ แล้วก็มีการแบ่งชนชั้นด้วยนะคะ แบ่งชนชั้นวรรณะด้วย มีการนับถือศาสนาพุทธนะคะ นิกายเถรวาทและก็มหายาน แสดงว่ามีการนับถือพุทธ นิกายทั้งสองอย่างเลยนะคะ รวมทั้งความเชื่อนับถือบรรพบุรุษและยกย่องสตรี มีการให้เกียรติสตรีด้วย มีอาชีพที่สำคัญคือเกษตรกรรม และมีการติดต่อค้าขายกับชุมชนต่างถิ่นแล้ว เห็นไหมคะละโวมีการค้าขายต่างถิ่นแล้วนะคะ มีสมัยพระเจ้าสุริยะวรมันที่1นะคะ เป็นกษัตริย์ขอมนะคะ ปกครองตอนนั้นนะคะ ขอมเนี่ยเป็นผู้ส่งผู้แทนนะคะ มาปกครองละโว มีบังคับใช้กฎหมายแล้วก็มีระบบตุลาการด้วย คือศาลสภา มีการปกครองและนะคะ มีศาลตัดสินด้วย หลังสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่7ขอมก็เริ่มเสื่อมแล้วนะคะทำให้อิทธิพลขอมในละโวได้หมดตามไปด้วย แสดงว่าอาณาจักรละโวก็คือตั้งแต่ พระเจ้าสุริยะวรมันที่1ถึง7แค่นั้นเองนะคะ แล้วก็หมดไป ต่อไปค่ะ พัฒนาการของอาณาจักรโบราณในสมัยในภาคเหนือนะคะ เป็นอาณาจักรโยนกเชียงแสนพุทธศตวรรษที่ 12 ถึง 19 นะคะ สันนิษฐานว่ามีศูนย์กลางอยู่ที่เมืองเชียงแสน จังหวัดเชียงรายนะคะ เรื่องราวของโยนกเชียงแสนเนี่ยอยู่ในตำนานสิงหานวัตกุมารหรือตำนานละวจังกราชนะคะ เป็นอาณาจักรโยนกเชียงแสนถูกขอมยึด นะคะ พระเจ้าพรหมกุมารเนี่ยสามารถกู้ได้นะคะ แล้วก็สร้างเมืองใหม่นะคะที่ เวียงชัยปราการนะคะ หลังสมัยพระเจ้า พรหมนะคะ ถูกมอญในพม่าลุกรานอีกรอบหนึ่งก็เลยสร้างเมืองที่กำแพงเพชรอีกนะคะ พุทธศตวรรษที่ 19 ถูกรวมเป็นส่วนหนึ่งของล้านนาแสดงว่ามีทั้งการยื้อแย่งกันในช่วงการปกครองนะคะ พอยึดเป็นรวมแล้วก็โดนยึดอีกก็รวมใหม่สุดท้ายนะคะ ก็ไปรวมเป็นส่วนหนึ่งของล้านนา ต่อไปอาณาจักรหริภุญชัยนะคะ พุทธศตวรรษที่ 13 ถึง 19 สันนิษฐานว่ามีศูนย์กลางอยู่จังหวัดลำพูนค่ะนะคะตำนานจามเทวีวงศ์กล่าวว่าฤาษีวาสุเทพเป็นผู้สร้างเมืองหริภุญชัยนะคะ มีพระนางจามเทวีเป็นปฐมกษัตริย์ ปฐมกษัตริย์คือเป็นกษัตริย์คนแรกอะค่ะนะคะ เป็นผู้หญิง สันนิษฐานว่าชาวเมืองหริภุญชัยเป็นชาวมอญค่ะ จากละโวมาจากละโวนะคะ หริภุญชัยเนี่ยตก อยู่ภายใต้อำนาจของละโวมาหลายครั้งนะคะ ในสมัยพระเจ้าอาทิตยราช พระพุทธศาสนามีความเจริญรุ่งเรืองมากเลย ในยุคของพระเจ้าอาทิตยราชเนี่ยนะคะ พุทธศักราช 1835 หริภุญชัยเนี่ยถูกรวมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับล้านนาเริ่มรวมมีแต่รวมไปอยู่กับล้านนาหมดแล้วนะคะ มาดูอาณาจักรล้านนา นะคะพุทธศตวรรษที่ 19 ถึง 25 มีศูนย์กลางอยู่ที่ เมืองนพบุรีศรีนครพิงค์เชียงใหม่ ทุกวันนี้ก็คือจังหวัดเชียงใหม่ ผู้ก่อตั้งอาณาจักรคือพระยามังรายมหาราชนะคะ เริ่มตั้งราชธานีที่เวียงกุมกามต่อมาย้ายเมืองมาอยู่เชียงใหม่นะคะพุทธศักราช 1839 นะคะ มีความเจริญรุ่งเรืองในเรื่องกฎหมาย มังลายศาสตร์ อักษรธรรมล้านนา หรืออักษรตัวเมือง วัดเจดีย์หลวงเป็นต้นนะคะ มีอักษรของตัวเอง แต่ยังไม่ใช่อักษรไทยนะ เป็นอักษรล้านนานะคะ <coughs> มาดูพัฒนาการอาณาจักร นะคะ โบราณในภาคใต้ อาณาจักรลังกาสุกะ พุทธศตวรรษที่ 7 ถึง 23 ศูนย์กลางอยู่ที่ยะรังจังหวัดปัตตานี พัฒนาการมาจากเมืองท่าสำคัญนะคะ มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับจีนค่ะ มีอารยธรรมรุ่งเรืองมาก แล้วก็มีกษัตริย์ปกครองยาวนานมาก เป็นศูนย์กลาง สำคัญทางพุทธศาส นานิกายมหายานนะคะ นับถือศาสนาพราหมณ์ฮินดูลัทธิไสยวนิกายนะคะ อาณาจักรตามพอลิงพุทธศตวรรษที่ 13 ถึง 18 ศูนย์กลางอยู่ที่นครศรีธรรมราชนะคะ เจริญรุ่งเรืองมาจากเป็นเมืองท่าก่อนนะคะ ของพ่อค้าอินเดียนะคะ นครศรีธรรมราชพ่อค้าอินเดียจะมาซื้อของและแลกเปลี่ยนกันที่นี่ เป็นศูนย์กลางค้านะคะ การเมืองในบริเวณคาบสมุทรใต้นะคะ จะนับถือศาสนาพราหมณ์ฮินดู แล้วก็พระพุทธศาสนานิกายมหายานนะคะ พุทธศตวรรษที่ 18 เนี่ยรับอิทธิพลมาจาก นิกายเถรวาทนะคะ และที่ลังกาวงศ์นะคะ นครศรีธรรมราชเป็นศูนย์กลางสำคัญในการเผยแพร่ พระพุทธศาสนาในดินแดนไทยเลยนะคะ ในสมัยก่อนนะคะ นครศรีธรรมราช อาณาจักรศรีวิชัย พุทธศตวรรษที่ 13 ถึง 19 มีศูนย์กลางอยู่ที่ปาเลมบังบนเกาะสุมาตรา ระยะแรกเนี่ยเจริญรุ่งเรือง แล้วก็เป็นศูนย์กลางทางการค้าเลยทางทะเลระหว่างจีนกับอินเดียนะคะ เพราะว่าอยู่ใกล้ทะเลนะคะ เมื่อจีนเข้ามาค้าขายโดยตรงทำให้เมืองไชยาเป็นเมืองสำคัญในการค้าแล้วก็รับวัฒนธรรมมาจากศรีวิชัย ทีนี้ <coughs> ต่อไปนะคะ เป็นพัฒนาการ ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อาณาจักรโคตบูรณ์นะคะ พุทธศตวรรษที่ 12 ถึง 16 มีศูนย์กลางอยู่ที่นครพนมนะคะ คุมพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือไปถึงดินแดนฝั่งซ้ายของแม่น้ำโขงเลย กว้างมากนะคะ นับถือพุทธศาสนานิกายเถรวาทตามแบบธรวดี และมีความเชื่อพื้นเมืองเกี่ยวกับการบูชาพญานาค จนถึงทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่นะคะ แถวหนองคายนะคะ นับถือพญานาคนะ พระธาตุพนมเป็นศาสนสถานที่ทำไมสำคัญมากนะคะ เขานับถือมากนะคะ พุทธศตวรรษที่ 18 พระเจ้าชัยวรมันที่ 7 แห่งอาณาจักรขอมได้ครอบครองดินแดนในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทย ต่อมาโคตบูรณ์ก็ตกเป็นเมืองขึ้นของล้านช้าง อาณาจักรอีสานปุระนะคะ พุทธศตวรรษที่ 12 ถึง 18 มีอำนาจแล้วก็เจริญรุ่งเรืองสูงสุดนะคะ ในสมัยพระเจ้าสุริยวรมันที่2นะคะ สร้างปราสาทหินขนาดใหญ่มากนะคะ เผยแผ่อารยธรรมนะคะ ในรัฐข้างเคียงหมดเลย แล้วก็มีการปกครองแบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์นะคะ แล้วก็ เป็นเทพสมมุตินะคะ กษัตริย์เป็นเทพสมมุติ แล้วก็มีการปกครองแบบจตุสดม มีกฎหมายพระธรรมศาสตร์ มีนับถือศาสนาพราหมณ์ฮินดู แล้วก็พระพุทธศาสนานิกายมหายานนะคะ <coughs> คุณครูขอจบเรื่องก่อนแค่นี้เดี๋ยวเราค่อยมา